กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวสล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเฮียรวยมีข้อความรู้เด็ดๆมาฝากกันนะครับ นั่นก็คือไหวตัวทันก่อนโดนโกงนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้กันจนจบเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถรู้ทันพวกเว็บที่พยายามจะโกงเพื่อนๆได้เลยนะครับ และเผลอๆเพื่อนๆอาจจะตลบตบหลังมันได้เหมือนกันครับผม ก่อนจะไปฟังของดีของเด็ดวันนี้นะฮะเฮียขอกันคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฮียรวยในการหาข้อมูลเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆกันครับ ทุกวันนี้นะครับ มีเว็บสล็อตเกิดขึ้นมามากมายเยอะแยะกันเลยนะครับเพื่อนๆ บางทีเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเว็บไหนเป็นเว็บดี เว็บไหนเป็นเว็บไม่ดีนะฮะ วันนี้เฮียจะมาแฉแม่งให้หมด และสอนวิธีดูเว็บด้วยนะครับ ข้อ 1 ครับ เว็บที่ไม่เอาเปรียบจะต้องมีระบบฝากถอนเป็นระบบออโต้นะครับ หากเพื่อนๆเจอเว็บที่เป็นระบบฝากถอนผ่านแอดมินหนีออกมากันเลยนะครับ อย่าอยู่ครับผม เพราะว่าการที่เราเนี่ยฝากผ่านแอดมินมันจะเสียเวลามากนะครับ และเสี่ยงโดนแอดมินเนี่ยโกงเงินกันอีกด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบออโต้นะฮะไม่ถึง 1 วิเงินเข้าแน่นอนเฮียรับประกันได้เลย ข้อ 2 ครับ เว็บที่ไม่เอาเปรียบจะต้องไม่จำกัดการถอนในแต่ละวันครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะต้องเจอกันบ้างเนี่ยเพราะว่าเว็บที่จะเอาเปรียบโดยวิธีนี้แม่งมีเยอะยังกระดอกเห็ดเลยนะครับผมเว็บพวกนี้นะมักจะจำกัดการถอนอยู่ที่ 3-5 ครั้งต่อวันนะครับผมการที่พวกเขาทำแบบนี้จะทำให้เพื่อนๆเสียโอกาสในการถอนกำไรครับเฮียจะยกตัวอย่างคร่าวๆให้ฟังนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆเล่นสล็อตวันนี้แตกดีมากแล้วดันถอนไปแล้ว 5 ครั้งถอนครบ 5 ครั้งเท่ากับว่าวันนี้เพื่อนๆจะไม่สามารถถอนได้อีกนะฮะเพื่อนๆจะต้องรอไปอีก 24 ชั่วโมงถึงจะถอนออกมาได้และบางทีเนี่ยเพื่อนๆก็เข้าไปเล่นกันต่อนะครับแต่ช่วงที่เข้าไปเล่นกันต่อเนี่ยเว็บพวกนี้จะพยายามให้เพื่อนๆเล่นเสียจนหมดทั้งทุนและกำไรกันเลย ข้อ 3 ครับเว็บที่ไม่เอาเปรียบจะต้องมีโปรแกรมช่วยเล่นให้ใช้ฟรีนะฮะโปรแกรมช่วยเล่นนั่นก็คือโปรแกรมสแกนสล็อตหรือสูตรบาคาร่านั่นเองนะฮะจะต้องมีสิ่งพวกนี้ให้เพื่อนๆใช้ฟรีเท่านั้นนะฮะซึ่งหากเพื่อนๆเจอเว็บที่จะต้องเสียเงินเพื่อที่จะใช้มันแสดงว่าเว็บนั้นน่ะเอาเปรียบเพื่อนๆแล้วนะครับผมข้อ 4 ครับข้อสุดท้ายเว็บที่ไม่เอาเปรียบจะต้องไม่ล็อก user นะครับผมการที่เพื่อนๆโดนล็อก user นั้นเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยอดทำกำไรกันนะครับผมโอ้โหต่อให้เพื่อนๆเล่นในช่วงเวลาที่โอ้โหไปฟังมาว่าเวลาช่วงนี้แตกดีมากเพื่อนๆก็เข้าไปเล่นแต่หากเพื่อนๆโดนล็อก user เนี่ยโบนัสกำไรแจ็คพอต free spin ก็ไม่มีทางเข้ามือเพื่อนๆแน่นอนถึงเข้าก็เข้าแค่นิดเดียวครับไม่ทันได้กำไรไม่ทันได้เสียด้วยซ้ำโอ้โห แย่มากๆเลยนะครับเว็บพวกนี้อย่าไปเล่นมันนะครับหากเพื่อนๆรู้แล้วเนี่ยฮะก็ลองเอาไปสังเกตดูว่าเว็บที่เพื่อนๆเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันมีข้อที่เฮียบอกไปหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆหาไม่เจอนะฮะเฮียแนะนำเว็บที่เฮียเนี่ยเล่นประจำกันอยู่แล้วนะฮะกับเพื่อนๆเฮียด้วยนะครับเพื่อนๆก็แนะนำกันมาอีกทีนะเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยเพื่อนๆลองไปเช็คดูนี่ครับผมและสุดท้ายกับกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนี่ครับข้อแรกนะฮะเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ครับข้อ2ครับตอบคำถามให้เฮียหน่อยว่าหากเพื่อนๆเล่นได้โบนัสแจ็คพอตไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเอาตังไปทำอะไรครับผมแล้วก็ข้อ3ครับแชร์คลิปนี้ไปยัง10กลุ่มและตั้งเป็นสาธารณะด้วยข้อสุดท้ายนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยแคปหลักฐานที่เพื่อนๆทำเสร็จแล้วทั้งหมดส่งมาที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วเฮียจะทำการตรวจสอบและแจกเครดิตฟรีให้เพื่อนๆไปปั่นกันให้กันหนำใจกันเลยทีเดียวโอเคนะเฮียก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆเหมือนกับเฮียที่ได้กำไรกันในทุกๆวันนี้ด้วยแล้วกันนะครับ